อันนี้คือสภาพจอล้มเมื่อคืนนะครับผม <laughs> นี่ครับเหลือแค่นี้แล้วครับผม <laughs> เนาะเฒ่าแก่เอ้ยนะฮะถอยกางเกงไงให้ด้วย <laughs> อ่ะสวัสดีด้วยครับผมวันนี้อยู่ที่สนวนนายต่อครับ ลงต่อครับวันนี้จอขนาด 12 เมตรครับพี่น้องนะครับ เบสเครื่องเสียงจัดเต็มเหมือนเดิมครับผม กว่าจะ เอาจอเอารถต่างๆออกก็ประมาณเที่ยงครับผม เดี๋ยวมาดูครับผมว่าสภาพ วันนี้ มีอะไรเสียหายกันบ้างนะครับ สวัสดีคนไม่อาบน้ำด้วยนะครับผม
สวัสดีครับ
อย่าเข้าใกล้ผมคุณมีกลิ่นเปรี้ยวแล้ว <laughs> นี่นะครับหลักๆเลยไฟป้ายด้านบนครับผมรอการตรวจเช็คทั้งหมดเลยครับโดย มือฉายมือหนึ่งครับนี่นะฮะ วันนี้ไม่ได้ใช้นะครับในส่วนของป้าย ไฟนะครับผม วันนี้เราจะย้อนยุคกลับไปใช้ป้ายแบบไม้เหมือนเดิม ป้ายไม้ใครไปเอามาหรือยังเนี่ย
ไม่แน่ใจครับ
หรืออย่าบอกนะปล่อยโล่งเลยข้างบน
ก็ว่าจะใช้ป้ายนี้แหละครับ
ใช่ไปนี่ เปิดติดไหม อยากเห็นป้ายไม้คืนน่ะ <laughs> นะฮะ ย้อนยุคกลับไปใช้ป้ายไม้เหมือนเดิมเลยคลาสสิกครับผมป้ายไม้นี่เราเห็นกันตั้งแต่ โอ้ป้ายไม้นี่ตั้งแต่ เกิดมานี่เห็นเลยนะเนาะนะนะผมชอบนะป้ายไม้นี่คลาสสิกย้อนยุคครับผม นี่ครับตอนนี้กำลังไล่ดัดอยู่นะครับ อ๋อหลักๆนี่ก็คือ ขออนุญาตไล่สายไฟก่อน จะฝืนใช้เลยบอกวันนี้
ติดหมดแล้วครับแล้วตัวนี้ที่อะแดปเตอร์เสีย เดี๋ยวผม ครับเดี๋ยวผมเบิกอะแดปเตอร์ผมมาเองไม่ยากครับ อะไรมีเยอะกว่าตลาดครับ
เยอะนะฮะอ่ะ ก็ตอนนี้เช็คแล้วครับผม จอก็เสียประมาณ5 ถึง 6 อันเนาะเหล็ก แล้วก็จอขนาด16
เดี๋ยวรอเช็คตัวนี้
แล้วก็เจ้าภาพก็ นับถือน้ำใจครับทุกบาททุกสตางค์ จ่ายเต็มครับผม สุดยอดมากครับผมแถมเบียร์ให้กี่ลังเมื่อเช้าอ่ะ3 ลัง ตอนเย็นอีก2โอ้โหยังไม่รวมตอนที่เราไปถึงอีกนะ แล้วก็แจกทางด้านแม่ค้าที่ขายไม่ได้เมื่อคืนคนละอีก500อีก โอ้เจ้าภาพสุดยอดอีหลีครับผม นี่นะฮะ บรรยากาศตอนนี้ติดตั้งครับผมวันนี้ชมจอขนาด12 เมตร อ้าวใครเอากับข้าวอะไรมานี่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่กับข้าวแล้ว <laughs> อันนี้ของดีมาจากบ้านตาเสาใช่ไหมนี่ นะ <laughs> สุดยอดเลยครับผม ทีมงานกางเกงขาด นะ ยอดเลยไหนโชว์หน่อยดิขาดตรงไหน <laughs> นะฮะเบอร์โมปีข้างเสรนกันแต่ยังแก้เลย นี่ครับผม นี่ไอคนดี ไอคนดีสีสังคม <laughs> ฮะ เดี๋ยวคืนนี้จะมีทีมงานบ้านด่านเรามาเยี่ยมพวกเรา <laughs> อ่ะขำๆกันไปครับผมหยอกล้อกับทีมงานครับ ไฟกระแทกปกติทุกตัวครับ นี่นะฮะในส่วนของรถ power ตอนแรกว่าจะมีปัญหาเอาออกไม่ได้ครับผมออกได้เฉยเลยครับพี่น้องขับออกเองด้วยนะฮะไม่ต้องลากนะครับ ส่วนทุกคันลากเหมือนเดิมครับ วันนี้ขออนุญาตหันหน้าไปทางทิศใต้นะครับผมเนื่องจาก มาทุกครั้งก็หันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับผมวันนี้ ทางคณะกรรมการหรือว่าจะเป็น ผู้ดูแลในวัดบอกว่าให้หันไปทางนี้บ้างครับผมนะฮะแบ่งๆกันไป นะฮะ <laughs> นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรถขน power นะครับ วันนี้ก็ น่าจะ เปียกฝนอีกแล้วครับผมไม่น่าจะพลาด นี่ครับผม นะฮะ ผิดพลาดเป็นบทเรียนก็ว่าอย่างนั้นนะฮะผิดพลาดเป็นครูแต่ตอนนี้เราจนจะเป็นกำนันหมดแล้ว เกือบแล้ว <laughs> เนี่ยครับผมสบายมากเลยครับเดินมาถึงก็ต่อแค่สายลำโพงแค่นั้นเองครับผม ตอนนี้รับประกันครับว่าบวกลบถูกนะครับแต่ถ้าเกิน6 โมงเย็นไปแล้วไม่รับประกันนะฮะ ถ้าว่าเจ้าภาพเริ่มยกเอามาให้แล้ว <laughs> ตอนนั้นเรดาร์อาจจะไม่ตรงนะครับผม
เดี๋ยวมันมี
นะครับผม
นี่ครับ
ไหน นี่นะครับผม
มีเยอะครับ
สุดยอดเลยครับนึกว่าฉายหนังเป็นอย่างเดียวอิเล็กทรอนิกส์มาเองครับผมวันนี้ สุดยอดจองตะนอตเลยครับผม
มีครับอะไร
นี่ครับวันนี้ขนาดจอ12 เมตร นะฮะเบสข้างละ24ใบเหมือนเดิมครับผม ส่วนป้ายรอลุ้นครับว่าตัวไฟ ที่ล้มเมื่อคืนจะขึ้นได้ไหมหรือว่าจะ ใช้เป็นป้ายไม้นะครับผมแต่ผมชอบป้ายไม้นะฮะเพราะว่า เห็นมาตั้งแต่เด็กอะพี่น้องนะครับผมเนาะนะสมัยก่อนก็ป้ายไม้ป้ายผ้าเนาะโอ้คลาสสิกครับผม อ่ะเอามาให้ชมแล้วกันนะครับบรรยากาศลุยงานกันต่อครับตอนนี้เวลา 15:08 น.ครับผม รถหน่วยมาถึงหน้างานก็ประมาณเที่ยงครับก็จอดพักแป๊บหนึ่งครับ โอ้มือเดยว่าบองปูนแล้วก็แค่เลย <laughs> นะฮะ อ่ะสวัสดีทีมงาน แม่ค้าละไกด้วย <laughs> มันเซาเฮียนเซียงนังกี้ได้คลาย <laughs> โอ้หัวหน้าทีม ดูกางเกงว่ะ นะฮะอับอายขายขี้หน้าประชาชน
ใจดีเอามาบริจาค
ใครใจดีนะครับผมน้องๆจากบ้านด่านถ้าได้เห็นคลิปนี้ก็เอามาบริจาคให้เสียแกหน่อย โอ้เห็นตูดหมดแล้วครับผม สุดยอดเลยครับ หยอกล้อกันไปครับผมนี่โจครับผม <laughs> ดินเพียบเลยครับเมื่อคืนนะฮะ สุดยอดเลยครับผมดินเต็มเลยครับผม วันนี้ชมจอขนาด12 เมตรนะครับ จัดเต็มเหมือนเดิมครับ ทีมงาน ของพวกเรา นี่นะฮะ สุดยอดเลย ตอนเย็นอย่าลืมมาให้กำลังใจด้วยนะครับมี กำหนดฉายจนถึงวันที่25นะครับผมก็ชมจอขนาด12 เมตรจนจบงานเลยครับ มีงานมีการเรียกใช้ได้ครับผมก็ ในช่วงที่หน้างานนี้ก็ กลางวันก็จะซ่อมแซมทางด้านจอนะครับรับประกันว่าได้กลับมาใช้จอ18 เมตรได้เหมือนเดิมครับไม่เกินวันนี้พรุ่งนี้แน่นอนครับ เพราะว่าเหล็กมีปัญหาแค่ไม่กี่ตัวนั่นจออะไรจอที่ขาดหรือว่าจอที่จะฉายคืนนี้อ๋อที่จะฉายคืนนี้ จอนี้นี่เคยขึ้นบ้างไหมนี่12เราใช้12 เมตรกี่ครั้งงานแล้วนี่
งานล่าสุดเมื่อปี62ครับ
<laughs> ปี62เลยนะ โอ้นะไม่ใช่แมงสาบมันไปไข่ใส่แล้วบ่ฮือ
62 62 63นี่แหละครับ
โอ้นะ เห็นว่าคิดผมก็นึกว่าเดือน2 เดือนแม้ลำไป 2-3 ปีเลย นะครับผมนี่ครับวีรกรรมพวกผมเมื่อคืน <laughs> อ่ะโอเคครับผมทางด้านเครื่องเสียงก็อยู่ครบทั้งหมดครับผมจอเสียหายเล็กน้อยนะครับไม่เกิน 2-3 วันได้กลับมาใช้จอขนาด18 เมตรเหมือนเดิมครับผม เพราะ18 เมตรของเราผ้าจอไม่ได้เสียครับผมเสียแค่ขนาด16เอง ส่วน16เดี๋ยวเราจะเอา22มาชำแหละนะครับผมให้เป็น16เห็นป๋าแกบอกว่าทำได้อยู่ อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะประมาณนี้แล้วกันกับการอัปเดตสินค้าที่ เราได้หงายไปเมื่อคืนนะฮะผิดพลาดเป็นอบต.ครับผม <laughs> คืนนี้ เราจะช่วยกัน เล็งดูลมครับผมนะก็ พูดให้เป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายนะเท่าแก่บอกว่าแค่ลูกน้องปลอดภัยก็โอเคแล้ว นะขอบคุณกับการติดตามรับชมด้วยนะครับคลิปนี้ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาให้ชมเรื่อยๆนะครับว่าตอนขึ้นไฟจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ